เวลาทุกวันเหมือนเงินในบัญชีที่โอนเข้ามาให้เรา สองหมื่นสี่พัน วินาที แล้วหายไปทันทีเมื่อหมดวัน คุณกำลังใช้มันซื้ออะไรอยู่ ลองหลับตา แล้วจินตนาการตามผมดูนะครับ สมมุติว่าทุกเช้า มีใครบางคนโอนเวลาให้คุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เวลานั้นไม่มีการสะสม ไม่มีการผ่อนผัน ถ้าใช้ไม่ทัน ก็จะหายไปในวันรุ่งขึ้น แล้วลองนึกภาพ คุณกำลังยืนอยู่ในลิฟต์ ในเวลา แปดโมงเช้า โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงดังขึ้น เมื่อคุณเปิดดู ก็เป็นเสียงจากอีเมล เรื่องแจ้งเตือนการประชุม พร้อมกับเสียงในหัวที่กำลังบ่นว่า วันนี้ไม่มีเวลาเลย คุณไม่ได้ขาดเวลา คุณแค่ยังไม่รู้ว่าเวลากำลังไหลไปทางไหน ทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่สงสัยกันไหมครับ ทำไมบางคนถึงก้าวไปได้ไกลกว่าคนอื่น คำตอบอาจไม่ใช่ว่าทำมากกว่า แต่เป็นเลือกทำในสิ่งที่ใช่ต่างหาก เวลาไม่ได้ทำให้คนรวยหรือทำให้คนเก่ง แต่เวลาเปิดโอกาสให้คุณเลือกได้ทุกวันว่าคุณจะลงทุนอะไรกับมัน เทคนิคที่หนึ่งคือ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เหมือนกับคุณกำลังเปิดแผนที่ใน จี พี เอส ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังขับรถขึ้นภูเขา โดยที่ไม่มี จี พี เอส ไม่มีป้ายบอกทาง ไม่มีแม้แต่คนนั่งข้างๆ ที่จะบอกว่าเราจะต้องไปทางไหน เลี้ยวซ้าย หรือเลี้ยวขวา นั่นเปรียบเสมือนชีวิตของเราตอนไม่มีเป้าหมายครับ คุณอาจจะขับรถเร็วมาก ใช้น้ำมันเยอะมาก แต่สุดท้ายก็วนกลับมาที่เดิมแบบนั้นไปไม่ถึงไหนสักที เทคนิคทางแก้สิ่งนี้ก็คือ เขียนหนึ่งสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จภายในสามเดือนนี้ ก่อนจะแตกออกมาเป็นสัปดาห์ แล้วย่อยลงมาเป็นวัน คล้ายกับตัวผมเองที่มักจะใช้วิธีนี้อยู่เป็นประจำ นอกจากคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน วิธีนี้ยังทำให้ชีวิตที่ดูเหมือนยุ่งเหยิงนั้นง่ายขึ้นทันตาเห็น ผมจะตารางงานจากภาพใหญ่คือหลักปี ระบุว่าภายในปีนี้ต้องมีผลงานกี่ชิ้น และผลงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง ต่อมาผมก็วางแผนว่าในแต่ละเดือน งานชิ้นนี้ต้องมีเท่าไหร่ งานชิ้นนั้นต้องมีเท่าไหร่ งานผมต้องได้ตามเป้าเท่าไหร่ ต่อมาคือรายวัน ผมก็จะรู้ว่ากี่โมงต้องทำอะไรบ้าง นั่นทำให้เรารู้ว่าเรากำลังเดินไปทางไหน และไม่หลุดโฟกัส อย่าปล่อยให้ความยุ่งปิดบังความไร้ทิศทาง เทคนิคที่สองคือ time blocking เปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นงานศิลปะ สมองมนุษย์ไม่ได้ออกแบบมาให้ลื่นไหลตลอดทั้งวันนะครับ แต่ถ้าแบ่งเป็นช่วงๆ คุณจะเหมือนศิลปินที่วาดแผนที่ชีวิตตัวเอง ลองนึกภาพแบบนี้ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเช้า คือโซนสร้างผลงาน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง คือโซนเบา ตอบแชท เช็คเมล บ่ายโมงถึงบ่ายสอง คือประชุม บ่ายสามโมงถึงสี่โมง คือการเรียนรู้ การอ่าน และการเขียน พอคุณวางวันเหมือนการออกแบบตารางพลังงาน คุณจะรู้เลยว่าหนึ่งวันนั้นมีค่าแค่ไหน เทคนิคที่สามคือ งานเบาแต่เหนื่อยล้า ลองจินตนาการว่า สมองคุณคือหน้าจอคอมพิวเตอร์ ที่มีงานเจ็ดแท็บเปิดอยู่ สลับไปมาแบบเร็วๆทุกสองนาที ไม่นาน คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นก็จะร้อน แรมจะเต็ม งานไม่เสร็จสักแท็บ ทางออกคือ ทำทีละเรื่อง จบให้สุด ก่อนเริ่มงานถัดไป เทียบได้กับการตั้งใจฟังเพลงเดียวให้จบ แทนที่จะฟังพร้อมกันห้าเพลง คนที่เก่งจริงไม่ใช่คนที่ทำได้หลายอย่างนะครับ แต่คือคนที่ทำหนึ่งอย่างได้ดีที่สุดณเวลานั้น เทคนิคที่สี่ ศิลปะแห่งการบอกไม่ การบอกว่าไม่ ไม่ใช่การปฏิเสธคนอื่น แต่คือการบอกกับตัวเองว่าอะไรสำคัญที่สุด ลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพ วันหนึ่งมีคนมาชวนผมเข้าประชุม เป็นประชุมที่ไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์ผมเลย แต่ผมก็คิดว่า เออ เกรงใจเขา สุดท้ายวันนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรสำคัญเลย และพอผมลองขอไม่เข้าร่วมในสัปดาห์ต่อมา ผมก็ได้เวลาคืนมาเกือบสี่ชั่วโมง เรื่องนี้กำลังบอกอะไรคุณ บางงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณ และไม่ได้มีผลอะไรกับคุณ แต่คุณแค่เกรงใจ คุณก็เลยเสียเวลาไปสี่ชั่วโมง แต่ถ้าคุณรู้จักการตอบปฏิเสธแบบสุภาพ เช่น ตอนนี้ผมมีสิ่งที่ต้องโฟกัส ขออนุญาตไม่เข้าร่วมนะครับ หรือเพื่อให้ผลลัพธ์ของงานนี้ดี ผมขอโฟกัสงานชิ้นนี้ก่อนนะครับ เทคนิคที่ห้า คือการโฟกัสใน ยี่สิบห้า นาที ลองนึกภาพดูนะครับ คุณนั่งอยู่บนโต๊ะ เปิดแอปจับเวลา ยี่สิบห้า นาที ห้ามแตะมือถือ ห้ามตอบไลน์ คุณตั้งใจทำแค่งาน แค่รอบเดียวคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยวันนี้เราเริ่มต้นได้แล้ว เทคนิคนี้เหมาะกับคนที่เริ่มงานไม่ออก คนที่รู้สึกหมดแรงตั้งแต่เริ่ม คนที่ต้องการชัยชนะเล็กๆเพื่อเพิ่มพลังใจ เวลาบางส่วน เราควรให้มันอยู่กับความเงียบ หรือคนที่รัก หรือแค่การนั่งเฉยๆกับตัวเอง เพราะบางครั้ง เวลาที่มีความหมายที่สุด คือเวลาที่ไม่มีเป้าหมายกับอะไรเลย แต่เรากลับรู้สึกว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่จริงๆ เวลาไม่เคยโกหก ถ้าคุณอยากรู้ว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตใคร ให้ดูว่าเขาใช้เวลาไปกับอะไร คุณอาจจะพูดว่าฉันรักสุขภาพ แต่ถ้าไม่มีเวลาวิ่ง ไม่มีเวลานอนดีๆ คุณอาจจะแค่อยากรัก แต่ยังไม่ลงทุน ขอบคุณครับที่อยู่กับผมมาจนถึงวินาทีสุดท้าย ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณใช้เวลาอย่างมีความหมาย ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างให้ได้ แค่เลือกทำ ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เต็มที่ ถ้าคุณรู้สึกว่าได้อะไรจากตอนนี้ ฝากแชร์ส่งต่อให้ใครสักคนที่คุณอยากให้เขาใช้เวลาให้คุ้มค่ากว่าเดิม และเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ